เฮ้ยจบ Elite 2เลยเหรอ ไม่ได้อะไม่ได้ Team of the Week ได้ 85 บวก 75คูณ10 rare เงิน 15,000 เปิดของรางวัลจาก Squad Battle ดีกว่า Elite 2 นะ เริ่มที่ 75คูณ10 พยายามดู Walk Out อย่างนี้คือไม่มีแสง หรือเปล่าไม่รู้ CB อเมริกาเป็นน่าจะ Major League ของอเมริกานะ ทีมไม่รู้จักเลย Portland Thorns 85 ไม่ walk เกือบ walk ครับ อีกแต้มเดียว ซาเวเบิร์นอ่านไม่ออก มีพิกฟอร์ด ผมว่าผมต้อง quick sell เยอะขึ้นละ จะได้ มีเงินบ้าง ต่ำกว่า 83 quick sell หมด เอาเงินก่อนช่วงนี้ 75คูณ10 แพ็คที่ 2 ไม่มีแสงอย่างนี้ไม่มีแสง พยายามสังเกตอยู่ถ้ามีแสงเป็นไงวะ ST ฝรั่งเศส แล้วเป็นลีกเอิงผู้หญิงครับ สงสัยได้เปลี่ยน แล้ว 85 รีซัมเมอร์ผม ไม่เท่าไหร่ มันวิ่งช้าวิ่ง 70 เอง แต่ว่าอย่างน้อยก็ได้ 85 อู้กาเซมิโร่แต่ไม่น่าแพงนะอาเก้นี่ไงมา ผมว่าจะต้องโละชาวซาอุแก่ง นาโชไม่แน่ใจแพงหรือเปล่า เห็นคนใช้เยอะ บอกนี้ขายไป ไป Rare Maker Pack ก่อนแล้วกัน 85 บวกเก็บไว้สุดท้ายนะ เป็น 10 การันตี player แล้วก็มี 1 ใบที่การันตี 83 บวกแน่นอน ไป เฮ้ย อันนี้มีแสงปะมีแสง อันนี้มีแสง เฮ้ย ผมเหมือนดูเป็นแล้วว่ะ CM โปรตุเกส ใครอะ ซาอุ โอ้ย inform รูเบนเนเวส 86 นะ เอาจาก 86 แล้วมันในซาอุมาอีกแล้ววะ เออ ไม่ได้ออกจากซาอุแล้ว แล้วแม่งมาลีกแบบ มาทีมแบบ ทีม support กันอีก มีคังอิน มีมัวนี่ มีขายวันนี้ขาย จะออกจากซาอุไม่ให้ออก เสื้อนี้สวยว่ะ เสื้อมิลานนะ สามบาน มี60,000วะ85บวก ขอตัวแบบพีคๆหน่อยวะ ดูวอล์กดูวอล์กเลยปึ๊บ เฮ้ยวอล์กเว้ย เดี๋ยวดูเป็นแล้วว่ะ ST โอชิมเฮน เฮ้ยเหมือนจะแพงอยู่นะโอชิมเฮนนะ ใช่ป่ะ โอชิมเฮน87ไม่ยอมย้ายมาเชลซี ราคาดูราคาก่อน ไม่แพงเลยว่ะ 9,000 เอง ฮะ 14,000 เองหมายถึงใครอะรูเบนเนเวสอะ โอซิมเฮน 9,000 เองไม่ได้แพงเลย อุตส่าห์ ดีใจ ขายไปเนี่ย โถนึกว่าจะแพง หมด ไอทีนี้จบเนี่ยจบโกหนึ่งครับ แพ็คไม่ได้เยอะอะไรมากเงิน 9,000 ID Road to Glory นะ เปิด 75 คูณ 5 ก่อน แต่พอดู walk out เปลี่ยนแล้วก็จ้องแล้ว ไม่ walk <laughs> CM Holland Serie A คุปไมเนอร์ป่ะ สเต็ปนี้ยูเวนตุส คุปไมเนอร์ ไอดีนี้ไม่ได้ลิงก์นั่นเลย ไม่ดีไม่เก่ง ขายให้หมด ขาย83ก็ขาย75 คูณ 5อีกครั้งหนึ่งครับ ปึ๊บ เอ้ย walk out ว่ะ GK Summer ทำไมมา ID เนี้ย ID นู้นมีมาคุสตุลามอ่ะ Jan Summer ขายดีขาย walk out ต้องขาย 9,500 ฟูรุฮาชิเก็บไว้ก่อน ผมมีแผนจะทำญี่ปุ่นอยู่ มีขายไป อันไหนดีกว่ากัน น่าจะ Mega Pack ดีกว่าไอ้ Mega Pack ไม่ดีกว่า 83คูณ2ดีกว่า ฟึบ เฮ้ย walk อีกแล้ว ST โปรตุเกส ไอโดเหรอ พี่โด พี่โดเปล่าว่าพี่โดแน่นอน มาว่ะ พี่โดครับผมคริสเตียโนโรนัลโดโหชุดแมนยูด้วย ไม่รู้ว่าใช้อ่ะไอดีนี้ใช้หมดอ่ะ นี่แมนยูเบอร์7ที่คุณรัก กลับบ้านเราอีกครั้ง ราซาอุแล้วจะลิงก์ยังไง แอบดูราคาก่อน ถ้าแพงอาจจะขาย <laughs> 11,000ไม่ได้แพงเลย ใช้ดีกว่าเพื่อความเท่ว่ะ คริสเตียโนโรนัลโดนะ ไอ้พวกนี้ขาย โหนี่แล้วแบบ stat โดดอยู่คนเดียว เอาวะได้โรนัลโดนะ ไปหาวิธีลิงก์กัน <laughs> 83คูณ2แพ็คไหนอะบาเกโดแพ็ค แรเมกาแพ็คครับ 83คูณ2ป่ะ ปึ๊บ ไม่วอล์กแล้ว ลิก้าโปรตุเกส เบนฟิก้าดิมาเรีย ชัด แล้วมีลูก้าเอนันเดสนะ ไม่น่าแพงนะลูก้า900ขาย 900ก็ขายอะ ราคาแบบต่ำสุด